โอเคเราอยู่กับเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิต รอดกันอีกแล้วนะซึ่งใน part นี้อุ้ยอุ๊ยเล่นเอาชีวิตรอดนะซึ่งเราจะมา รอดกันผมนะ ซึ่ง คือเขาเจอแล้วนะครับแต่เขาลืมอัดแล้วก็ผมไม่ได้เล่นด้วยนะฮะแต่ว่าผมครอบเขาอยู่ อัดเขาข้างบนบ้าน ซึ่งใน part นี้เนี่ยเราจะทำให้มันแตกต่างกันเพราะว่า part นี้เนี่ยผมจะไปอ่ายูเราแบ่งหน้าที่กันหรือยังวะ วันนี้ เออเองก็ทำประตูเลยที่เราไปส่วนเราจะออกสำรวจเป็นหน่วยสำรวจครับ โหถาดก็เจอเยอะแล้วเนี่ย อ้าวยูเหล็กเองเก็บไว้ไหนหมดอะเนี่ย เจ็ดเม็ดเนี่ยนะ ครับชุดหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่เหรอ ฮะมีชุดด้วยเหรอ เอาละครับมาทำไมวะเนี่ย เอาละครับชุดมาเพิ่มทำไมวะเนี่ย โอ้จบแล้วไม่แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกโอเคนอนก่อนมา ไม่เป็นไรถือว่าเป็นชุดสำรองเผื่อชุดก่อนเราแตก คิดในแง่ดี เพราะว่ายูเห็นตอนนั้นบอกอยู่ประมาณกองหนึ่ง มันมันเหลือเจ็ดเม็ดได้ไงวะมันเหลือสิบกว่าเม็ดได้ไงวะ เหล็กแล้วอะอะเอาที่ใช้อยู่ไป ไอ้ยยูมีเหล็กเพิ่มอีกสัก อันไหม เหล็กเพิ่มสักสองอัน จะทำผลแกะ โอ้ครบสามตัวไม่ได้อีก เดี๋ยวผมจะหาแกะแถวนี้ก่อนเอ้ยยูเจอเลวีนเพื่อน มีเหล็กด้วย เดี๋ยวแวะไปขุดก่อน ไม่จะขุดใช้เอง เออถ้าถ้าจำซีซั่นที่สองที่ผมเล่นได้นะคือแต่ก่อนเป็นแบบการนับแบบเก่าไงแต่ก่อนผมนับเป็นซีซั่นนะแต่เดี๋ยวนี้ผมนับเป็นแบบเวอร์ชั่นแทน เพราะว่าการนับเป็นซีซั่นอะมัน แต่อันนี้ผมก็นับเป็นแบบซีซั่นใหม่เหมือนกันเพราะว่าแบบ แบบเก่ามันเล่นไม่ได้อ่ะ <laughs> เออ แต่จริงๆผมกะว่าจะไม่นับเป็นซีซั่นแล้วนะแล้วก็ map เก่าเราเล่นไกลมากนะครับซึ่งเราจะเล่นให้ได้เท่า map เก่าเอง ใช่ฮะ เพราะว่าเพราะว่าไม่เป็นหนึ่งจุดสิบหกก็จริงนะจริงๆผมนับเป็นซีซั่นก็ได้แต่ว่า แต่ว่ามันแบบมันหายไงนะครับ แล้วแล้วคือผมก็ไม่ได้ทำ playlist สักทีแล้วนะอัดคลิปตั้งนานลืมทำ playlist พระเจ้าเขาจะหาดูยังไงตั้งแต่ part หนึ่ง สม ยู ยูสมยู ยูถ้าสมมติเราทำไปห้าสิบคลิปใช่ป่ะแล้วเราลืมทำ playlist นี่เขาจะหาดูกันยังไง แล้วถ้าเราคลิป ลงลงคลิปเกมอื่น แล้วถ้าเราลงคลิปเกมอื่นไปที่นี่ก็จบเลยนะ เดี๋ยวจะทำ playlist ให้แล้วกัน อาหารผมหายไปไหนอยู่นี่ โอเค ซึ่งเราจะออกเดินทางกับหน่วยสำรวจนะฮะ ซึ่งเราจะให้เขาทำพวก เอาบัวฝากทำด้วย ตอนนี้ขอออกสำรวจโลกกว้างก่อน โอเคครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการที่เราไปหน่วยสำรวจฮะ แล้วเราก็ลืมพกเตียงไป โอ้โห สวยงามจริงๆ เผาเด็กไว้อย่างดีเลยครับเชียร์ ซึ่งแน่นอนฮะการเล่น Minecraft เพราะอีกหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ เตียงพกพานะฮะ เพราะว่าเวลาสำรวจเนี่ยต้องใช้เตียงพกพาด้วยนะฮะ เอ็งทำเอ่อไอ้เจ้าเขาเรียกว่าอะไรวะ ประตูเนเธอร์จะสร้าง ประตูเนเธอร์จะสร้างตรงไหน สร้างสร้าง ใช่หมายถึงว่าถ้าไปสร้างแล้ว นักร้อง พรน่ะ เดี๋ยวดูมันก็จะมีอยู่แล้วตาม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 พวกตามต้นไม้ก็หาดูเอา ตามทะเล ตามตามตามแม่น้ำเลย เอ็งทำประตู Nether ก่อนไหม ครับกองรักษาการกับหน่วยสำรวจนะซึ่งผมหน่วยสำรวจส่วนเขาเป็นกองรักษาการ เราเดินไปจุดหมายมากเลยอะเดินตรงอย่างเดียวอะ <laughs> ตรงผ่านตลอดอะ เออ เป็นชาใช้ใช่ โอ้ตอนเอ้ยยูเจอ biome taiga ได้ biome ไม้อะเอ้ยตัว biome ไม้ดำอะ ซึ่งเราก็ต้องเจออยู่แล้วปะ เดินมาไกลขนาดนี้ แต่บางซีซั่นก็ไม่เจอนะเออ เออ ยูถ้าสมมติยูบอกก่อนนะถ้าสมมติจะกลับบ้านนะอย่าทีพีหาเรานะ <laughs> ไกลกว่าที่ยังอยู่อีกนะ โอเค เข้าใจ เราวิ่งมาทางตรงเลยอะ ก็ไม่รู้กันว่าอยู่วายไหนเนี่ยอยู่ว่าแปดเจ็ดอะอยู่เท่าไหร่อะ มีมีม้าจะดีมากเลยอะ ใช่สองสองสองสิ่งนี้สำคัญมาก แต่ถ้าให้ดีนะ mending ด้วยครับ ใช่ ซึ่งอันเก่าเราเตรียมทำ แล้วก็ map ก็พังไปเรียบร้อย ไม่หมายถึงว่าทาง เอ็ม พี ซี อย่างเรากำลังจะทำเลยเว้ยแต่ว่าแบบแบบของหาย โอ้โห เออ แล้วเราไอยูเราจะอัพเวอร์ชันไหมเป็นสักสองหนึ่งศูนย์อะไรเงี้ย เออ มันมันจะไม่หายหรอกมั้งมันหมายถึงว่าเป็นหนึ่งจุดสิบหกเหมือนเดิมอะไม่น่าหาย อัพเวอร์ชันอะมันไม่หายแบบขนาดแบบหนึ่งจุดสิบสี่ยังอยู่เลย ตอนเนี้ย ใช่หนึ่งจุดสิบสี่ยังอยู่เลย เล่นได้ดิ ของไม่หายเลยแต่ map หนึ่งจุดสิบหกของหาย map หนึ่งจุดสิบสี่ของไม่หาย เราเล่นกับคนอื่นได้ แล้วอย่างความว่าเพื่อนเพื่อนเรามันใช้หนึ่งจุดสิบหกเอ้ยเจคือว่าเคนอะ โดนตรงไหนแล้วกัน ใช่ ขี้เกียจอัพนะฮะ คือที่แน่นอนว่าเราเรายังไม่เจอหมู่บ้านบีซีนะฮะ ไกลขนาดไหนในหมู่บ้านบีซีเรา เดินเดินทางไกลอ่ะเหมือนลูกเสืออะ เข้าค่ายลูกเสือเดินทางไกล อันอันนี้ไม่ได้เดินทางไกลเรือนะเดินทางโคตรไกลเออ โอ้โหจะวางท็อตหมาอยู่ใกล้ๆพอดีเกือบตีหมาแล้วไหมล่ะ เอฟ ซี หมาจิ้งจกเอ้ยจิ้งจอก เอาท็อตเราจะหมดแล้ว เอาท็อตมากองเดียวไม่พอเนี่ย เอามาสักหกกองน่าจะพอ ตื้อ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 ตายไหม เพชรอ่ะเพชรอ่ะ อ๋อเออเพชรเพชรเราเจออยู่ใช่ไหม เพชรที่เราไม่ได้ขุด เอองั้นใช้ไปก่อนได้ ไม่เจอเหล็กด้วยนะ ไปไปตรงเรียนแถวบ้านอยู่เหล็กเหล็กเหล็กยังเหลือเลยยังไม่ได้ขุดเลย แนะนำแนะนำให้ไป สวยงามครับ ไม่ได้ครับโกงเกินไป ถ้าผมเสียซิลทอนผมไม่เสกคุณไม่คุณ เอ็งไปหาเหล็กแถวบ้าน แล้วเดินระวังฮะเนี่ยครับตาไม่ค่อยดีเดินไม่ระวังนะตายครับ เห็นไหมครับ ความประมาทเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะ โอ้โหแบบไม่โหลดนอนก่อนไหม เฮ้ย ดูเจอหมู่บ้านแล้ว เจอหมู่บ้านแล้ว ไอไอไอนั่นตายไอไอนี่เจอหมู่บ้าน พอพอ เอาผมขอพูดอย่างนี้ตอนไอ้ฟ้าเล่นนอกรอบฮะ ตอนนั้นผมเป็นเขาเพียบเพื่อนแต่ผมเปิดพอดี ไอ้ไอ้ฟ้ามันเจอเพชรครับแล้วผมแบบ แล้วผมโดนยิงตายอะโอ้โห ไอ้ยูตกไอยูตกเลยนะตก ตกลาวาตายแต่ผมเจอหมู่บ้านฟรี เออเอ็งเอ็งออกไปหาเหล็กใหม่แล้วกัน เลยต้องต้องแคปได้ไหมเนี่ย แคปไว้ซะก่อนก็ได้ ได้เบอร์รี่แหละ นะฮะเมื่อเมื่อคุณสร้างบ้านไปหาเลยก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ เมื่อคุณได้สายเมื่อคุณได้สายสร้างไปหาแร่ เนี่ย เนี่ยคุณไม่ใช่คนหาแร่มันเป็นสายสร้างเนี่ยแบบ balance กันนั่นเองนะ เออ กูแคปไว้ยังวะแคปไว้ก่อนแคปไว้อีกทีนึงกันพลาด ตอนนี้ยังอยู่บ้านปะเนี่ย เออ แต่อย่างน้อยที่ดีไปหาเองก็ใกล้กว่าเดิมอ่ะ เดี๋ยวขอไปโดของดีซีให้ครบก่อน ใช่ อะไรวะเนี่ย ตุ๊กมี โอ๊ยเจออานม้าว่ะ เจอ เจอเหล็กด้วยอยู่เจอเหล็กด้วยเจอเหล็กด้วย เออเจอที่ขุดเหล็กด้วยเอาเดี๋ยวผมไปหาว่าเอาเหล็กมาให้ เจอเหล็ก เออรู้รู้รู้ รู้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  บีรุ บีรุบีรุ บีรุเก็บปลูก เออแต่เราไม่เจอแครอทเลยว่ะเพื่อน ไม่เจอแครอทเลยอยู่ โอเคฮะ อยู่อยู่นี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 ่ เหล็ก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  เหล็กเหล็กจากหมู่บ้านมันไม่ต้องเผาแล้ว เดี๋ยวไปละไปบ้านก่อน ไปบ้านหลังที่เราอยู่กัน ตอนนี้เพชรเยอะกว่าเหล็กอีกอะ เหล็กครับของตัว เดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยวก็ได้ทำแล้วเนี่ยเจอแล้วเนี่ย เออจะว่าไปวิธีการหาฟาร์มยูซีเราก็ง่ายดีเนาะเดินเดินทางตรงตลอดอะเจอแป๊บเดียวเจอ เป็นการหา ของที่เขาไม่หาหาเขาน่าจะมีหลักการการหานิดนึงอะ อ๋อ ทีพีไปแม่งเลยขี้เกียจ เอาหาเพิ่มเหรอ ชิปเต็มตัวเลย ขอถังขยะก่อน มีถังขยะไหม บอกว่ามีเหล็กแล้วก็ไม่ติดเหล็ก ของเต็มตัวแล้วเนี่ย ปัญหาก็มีแหละของเต็มตัว ต้องขอขุดเหล็กก่อน โอ้ขุดได้ดิ อุดก่อนดิ เหล็กแค่นี้ อื่นประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา obsidian ลึกไอ้ยู obsidian โคตรลึกอะอุดไม่ได้ ใช่เหรอ โอ้ยแล้วแม่ได้เอาถังน้ำมาเหรอถังน้ำหรือว่าถังน้ำหายไปแล้ว วางประตูทิ้งก่อน obsidian ต้องใช้กี่อันวะสิบสิบสองอันปะ สิบสี่อัน โอ้ยเราว่า ว่าอะไร เอาอะไรมาขุดตรงนี้ทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวจะได้แค่ถึงน้องเวลาขุดแร่บทระวังด้วยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบ เซียนแล้วเรื่องการหาแร่อะ คุณไม่เซียนไง สร้างบ้านให้ เนี่ย เนี่ยเวลาการขุดอะกดชิปขุดเพื่อน ของ skill play เยอะกว่าตกลาวาอยู่เลย อุ้ย ไฟเผาเฉยๆไม่ตกลาวาเลย เด้งเด้งถ้ามันเด้งมันวางไม่เด้งด้วยไอ้เชี่ย ครับ โอเคเก็บทันมันเด้งพอดี เชี่ยอะไรมาวางบล็อกไม่ได้ เฮ้ยวางบล็อกไม่ได้
ยังไง
สวัสดีครับ
มือ
เฮ้ยมันบล็อกไม่ได้มันวางบล็อกไม่ได้อยู่
มืออะ
โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คือ ฉันได้อยู่ไปวะ ติดเลย โอเคได้ได้ได้เรียบร้อย โหมันลึกมากอะลาวาประมาณเวทล็อกได้เลยอะ นี่ขนาดปรับเป็นตัวบวกนะ ปรับเป็นตัวบวกมันจะขุดไกลกว่าเดิมบอกไว้ก่อน ตีก็ตีไกลตีประมาณสิบเอ็ดบล็อกอะ ลองนับดูแล้วตีประมาณสิบเอ็ดบล็อกอะเออปรับเป็นตัวบวก เอาลาวาเผาตายอีก ชอบเวลาวาเผาตาย วันมันลอยใช่ปะ เออเพื่อถ้ามีคอมเล่นมาครับมอดปะล่ะ ไม่มันมันไม่สนุกไง เพราะว่าเราเล่นแบบ original น่ะเข้าใจปะอันนี้คือแบบ original จริงๆใช่เล่นแบบแท้ๆเลย ลงลง texture pack ได้นะบอกไว้ก่อน แต่ว่าห้ามลง mod หรือ add-on พวกที่สองทีช่างมันเถอะ สามสิบนาทีก็ เดี๋ยวก็ stream ต่ออีกอะ อ่า อยู่ทางขึ้นอยู่ไหนเพื่อนปัญหาเกิดเนี่ยลงถ้ำทีไร นี่ตรงไหน ให้ลงมาช่วยขุด คนขุดยังไม่รู้อะไรเลย เอ้ยทางขึ้นอยู่ทางไหนเนี่ยยู เอาเจอแล้วเจอแล้ว มีเสียงนิดนึงนะฮะ นี่ครับ ผมจะวิ่งกลับบ้านก่อนนะครับซึ่ง อ่ายู ช่วยนำทางตรงนี้เป็นบันไดได้ไหมไหนๆก็มาบ่อยละ โอ้โหหลอดอาหารจะหมดหลอดอาหารจะเบิด อันนี้ห้องอะไรเนี่ย กำลังกินแอปเปิ้ลอยู่ จำทางได้ใช่ไหมเนี่ย เราต้องโหนต้นไม้แบบเผื่อสำรวจเว้ยเราถึงจะเจอง่าย จูบขาหักตก หน่วยหน่วยสำรวจขาหัก จะมืดแล้ว นี่ไงไปเอาไปโดฟางมาอยู่เนี่ย ชิคาดุ ตกถ้ำเลย เออเรายังไม่ได้ปักท็อตขยายอาณาเขตเลยว่ะ ตอนนี้เราตอนนี้เรามีเวลาว่างครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะปักท็อตขยายอาณาเขตนะฮะ ให้มันแบบโลกกว้างๆไปเลยนะฮะ อ่ะฮะ แตงโมนะฮะ เจอแคทนั่น อานม้าเนี่ยเจออานม้าไม่ใช่เหรอ อานม้ามี เจอแล้ว เอา เอาไปหน้าด้านเลย อ๋อไอ เอาม้าขาว เพราะว่าซีซั่นก่อนใช้ม้าดำนี่ เอ้ยเหมือนเหมือนกูได้ยินเสียงเลือดร้อยเลือดรถอะ อาหารหมดเหรอ ซึ่งปัญหาในไมค์ครับพัดในมือถือเลยนะ การคราฟของแหละโคตรรำคาญเลยคราฟโคตรช้า เราไม่ใช้ไง จริงอ่ะผมเป็นสาย พี วี พี นะแต่ก่อนแต่ตอนนี้ผมขี้เกียจเล่น พี วี พี แล้วมาเล่นในชีวิตแทน เออจากเซียน พี วี พี สู่เซียนรอดก็แปลก อ่าถ้าอยากรู้ว่าดูช่องเก่าครับช่องเก่าผมชื่อง่ายๆมากครับ S ตัวเดียวฮะหาไม่น่าเจอหรอกนะฮะ คนเขาไม่ค่อยซับไงชื่อหาชื่อช่องไม่เจอ แล้วผมก็เปลี่ยนชื่อช่องเนี้ยเนี่ยครับ โอเคผมจะปักท็อตไปเรื่อยๆเลย กองเดียว โอเคติดแล้วมั้งตอนนี้ เออ แล้วใครมาลาครับใครเอาลามามาจอดในแกะลงแกะ สบายดีจะเป็นเรื่อยๆหรือกดไลค์กด subscribe ด้วยครับขอบคุณครับบายครับ